สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกท่านในทุกวันศุกร์ ครั้งนี้ดิฉันได้กราบนิมนต์หลวงแม่ธัมมนันทา ภิกษุณีเถรวาทรูปแรกของประเทศไทยเป็นแขกรับเชิญในรายการกราบนมัสการหลวงแม่ค่ะ
ค่ะ เจริญพรค่ะ
หลวงแม่คะลูกเห็นการ์ตูนอยู่รูปหนึ่งเห็นแล้วเกิดความประทับใจมากๆเลยอยากนำนำมาใช้เป็นประเด็นในวันนี้ค่ะหลวงแม่
ค่ะ
เป็นรูปของผู้ชายสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งมีอยู่ สามสี่ คนกำลังยืนวิพากษ์วิจารณ์ผู้ชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งในการ์ตูนนั้นเนี่ยผู้ชาย คนเดียวที่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยข้างหลังเขามี คล้ายๆเป็นลูกโป่งแต่จริงๆแล้วน่าจะเป็นก้อนหินนะแล้วก็มีสายยึดโยงระหว่างก้อนหินกับตัวเขาอยู่ สี่ห้า ก้อนใหญ่ๆ แล้วในแต่ละก้อนก็จะมีคำอธิบายไว้อย่างนี้ค่ะ คือกลุ่มคนที่วิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ยก็จะ ตำหนิเขาเสียเสียหายหายเช่น ผู้ชายคนนั้นแย่มากๆเลย มีความไม่ดีโน่นนั่นนี่เต็มไปหมดแต่ว่าก้อนหินที่ผู้ชายคนนั้นแบกเอาไว้เนี่ย มันเต็มไปด้วย ข้อความเหล่านี้ค่ะหลวงแม่ก็คือว่าเขาเติบโตขึ้นมาโดยไม่มีครอบครัว เขาหย่าร้าง เขาตกงาน เขา เผชิญกับความไม่มีจะกิน ธุรกิจเขาล้มละลาย แล้วก็เขาสูญเสียคนใกล้ชิด หัวข้อของการ์ตูนอันนั้นค่ะหลวงแม่เขียนไว้ว่า อย่าเพิ่งตัดสินใคร จนกว่าจะรู้เรื่องราวทั้งหมดของเขา
ค่ะ
ลูกก็เลยคิดว่า ประเด็นในเรื่องของการที่เราไปจัดหรือเราตัดสินคนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันนำมาซึ่งความทุกข์มากมายเลยในชีวิตหลวงแม่มีมุมมองหรือว่ามีอะไรที่อยากจะพูดกับพวกเราบ้างในประเด็นเหล่านี้คะ
ไอ้สิ่งที่พูดน่ะปกติเลยค่ะ เป็นเรื่องปกติเลย มัน มันเป็นปกติที่คนอื่นทำนะ และเป็นปกติที่ตัวเราทำ ด้วย <chuckles>
<laughs> ใช่ค่ะ
ที่ตัวเราทำด้วยนะคะ แต่พอเราตั้งสติได้ เรา เข้าใจในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมะอยู่ในเนื้อในตัวเรามากขึ้นเนี่ยนะคะ เราก็จะคลายออกมาจากการเป็นอย่างนั้น การที่เราวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นน่ะ มันทำง่าย มันทำง่าย เพราะมันออกมองออกนอกตัว แต่การปฏิบัติจริงๆเนี่ยเป็นการย้อนกลับ ปฏิแปลว่าย้อนค่ะ ย้อนทวนกลับเข้ามาดูที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะเริ่มหยุด หยุดพูดกับเกี่ยวกับคนอื่น หยุดเลิกวิจารณ์คนอื่น และเริ่มหันเข้ามามองตัวเอง และจะเห็นว่าไอ้เท่าที่เราวิพากษ์วิจารณ์เขาที่เห็นความน่าเกลียดน่าชังทั้งหลายทั้งแหล่นะ มีเบ็ดเสร็จที่ตัวเราเอง เผลอๆจะมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ อันเนี้ยคือการปฏิบัติที่เราต้องเราต้องชัดเจน พอพอเราเริ่มปฏิบัติจริงๆแล้วนะ เราก็อดขำไม่ได้ว่าไอ้ที่เราไปว่าเขาไว้นะจะประคุณเอ้ยเราเจอที่ตัวเราเองเนี่ยเยอะเลยแหละ
ค่ะ หลวงแม่คะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรามีอะไรมากมายเลยที่อยู่ข้างหลังเราอย่างที่การ์ตูนได้สะท้อนไปเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรากลับใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นข้ออ้าง
ค่ะ
ในการที่เราจะไม่ทำอะไรเลย
เออ
ในการที่เราจะรู้สึกว่าก็เพราะฉันเป็นอย่างนี้ไง
ค่ะ
ฉันก็เลยเป็นฉันอย่างนี้
ค่ะ
โดยที่ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ค่ะลักษณะอย่างนี้ก็น่าเสียดาย เพราะว่าไม่มีการพัฒนาตน คน คน คนที่เป็นแบบนี้นะคะ จะไม่มีการพัฒนาตนเลย และในอีก เอ่อ มองอีกแง่ แง่ แง่มุมหนึ่งนะคะ และคนพวกนี้ค่ะ เป็นพวกที่ตักตวง ตักตวงผลประโยชน์จากผู้อื่น จากสังคมรอบข้าง โดยมี excuse โดยมีข้ออ้าง ดังที่ว่าค่ะ
หลวงแม่คะ แล้วอย่างนี้เราจะ เอ่อ มีวิธีปฏิบัติหรือจะดำเนินชีวิตอย่างไรคะ ในกรณีทั้งสองแบบที่เราคุยกันมาค่ะ
อ่า ส- สำหรับตัวเองนะคะ สำหรับตัวเองเนี่ย ถ้าเขายังไม่ได้ ยังไม่ได้เห็นตัวเอง และยังไม่ได้เห็นว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงที่ตัวเอง พูดยากมากเลย พูดยากมาก เราจะไป เราจะไปแนะนำอะไรเขานะคะ ก็จะเป็นการรู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลา ตัวเขาเองต้อง ต้อง ต้อง เอ่อ ได้ประจักษ์แล้วว่าเขาต้องการความช่วยเหลือนะคะ สำหรับเราซึ่งเป็นคนข้างนอกที่มองเขาเนี่ยนะคะ บางครั้งเราก็ต้องด้วยความเมตตาเขานะ บางครั้งเราต้องแข็ง เราต้องแข็งเพื่อช่วยให้เขา เอ่อ ไม่ใช้ข้ออ้างเหล่านั้นมาตักตวงผลประโยชน์จากคนอื่นค่ะ
แล้วในส่วนของคนที่ใช้ข้ออ้างเหล่านั้นเป็นเกราะกำบัง
ค่ะ
ที่จะไม่แก้ไขอะไรเลยเนี่ย หลวงแม่พอจะมีแนวทางให้ข้อคิดกับคนที่จมอยู่กับข้ออ้างเหล่านั้นไหมคะ
หลวงแม่คิดว่าประเด็นหนึ่งนะคะ ของคนที่เป็นอย่างนี้ เพราะว่าหลวงแม่แทบจะพูดได้เป็นสูตรเลยนะ ว่ามาจากฐานของการเอาตัว เอาตัวเป็นศูนย์กลางค่ะ คือไม่ว่าคิดอะไร self-centered a very self-centered person เป็นคนที่คิดจากตัวเอง คิดจากแง่มุมของตัวเองตลอดเวลา คนรอบข้างต้องช่วยค่ะ ต้องช่วยโดยการที่ทำให้เขาเห็นว่า ถ้าคนอื่นเป็นอย่างนั้นกับเขาบ้างนะคะ ตกลงเราจะไม่สามารถพัฒนาสังคมไปทางใดได้เลย และยิ่งไปกว่านั้น คนที่เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่มีความสุข ไม่มีความสุขค่ะ เป็นน่าสงสารนะ เป็นคนที่น่าสงสารทีเดียว ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเมตตากับเขานะคะ บางครั้งเราต้องแข็ง แข็งเพื่อที่จะช่วยดึงเขาให้ออกมาจากจุดที่เขาเป็น
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะสิ่งที่ดิฉันได้นำมาขอหลวงแม่ได้ให้ภาพสะท้อนในวันนี้เนี่ยเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมทั่วๆไปเป็นเรื่องปกติที่เราพบเจอกันอยู่แทบจะทุกวัน ไม่เขาหรือเราก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเหล่านี้เพราะฉะนั้นเชื่อว่าสิ่งที่หลวงแม่ได้ชี้แนะในวันนี้เนี่ยน่าจะให้มุมคิด น่าจะก่อให้เกิดประโยชน์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะเพราะสุดท้ายแล้ว ถ้าเราไม่ คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองสิ่งเหล่านั้นหรือก้อนหินที่เราแบกมาไว้ข้างหลังเหล่านั้นเนี่ยมันจะกลับมาทำร้ายเราเองและเราเองนั่นแหละที่จะไม่เคยพบแม้แต่ความสุขแม้สักวันหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครเลยบนโลกใบนี้เพราะมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขในทุกวันอย่างคอนเซปต์ของรายการนี้นะคะ และอยากให้พวกเราได้มองเห็นความสุขที่เกิดขึ้นตรงหน้าตรงนี้ว่าอย่าว่าแต่มนุษย์เลยสรรพสัตว์เขาก็ มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขได้เพราะฉะนั้นถ้าเราซึ่งเป็นมนุษย์หาความสุขไม่เจอก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอยากให้ท่านได้หันมามองสรรพสัตว์ที่ว่าแม้แต่เจ้าสนิมซึ่งเป็นสุนัขในวัด เขา ไม่ได้รู้เรื่องว่าโลกภายนอกเป็นอย่างไรแต่โลกภายใน โลกภายในของเขา ดิฉัน คิดแทนหมา <laughs> ว่าเขาน่าจะมีความสุขจากภาพที่ท่านเห็นเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นลองดูสนิมเป็นแนวทางว่าในเมื่อสนิมสามารถที่จะทำตัวเองให้มีความสุขได้แล้วกระไรกับพวกเราที่เป็นมนุษย์ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีใจสูงสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองให้มีความสุขได้ในทุกวันกราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงนะคะที่เมตตากรุณากับพวกเราในทุกๆครั้งเหมือนทุกๆตอนที่ผ่านมาขอหลวงแม่ มีความสุขมีความสงบสันติเพื่อที่จะแบ่งปันความสุขสงบอันนั้นมาให้พวกเรา ต่อๆไปในอีกทุกๆตอนที่จะเกิดขึ้นนะคะ กราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงค่ะ
เจริญพรค่ะ
กราบนมัสการค่ะ